กราบเรียนท่านประธานที่เคารพและสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวธนภร โสมทองแดง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย ผู้ช่วยเลขานุการคณะกรรมาธิการ การป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากภัยธรรมชาติและสาธารณภัย ในฐานะประธานอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาผลกระทบและแนวทางแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลไทยอย่างยั่งยืน ในคณะกรรมาธิการการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากภัยธรรมชาติและสาธารณภัย ขออนุญาตกราบเรียนชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมจากท่านกรรมาธิการท่านประธานกรรมาธิการ ได้ให้ข้อมูลไว้แล้วในเบื้องต้นนั้น ท่านประธานที่เคารพคะผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการได้ศึกษาเรื่องผลกระทบและแนวทางแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลไทยอย่างยั่งยืน โดยได้เชิญผู้แทนจากหน่วยงานนักวิชาการที่เกี่ยวข้อง มาร่วมประชุมแลกเปลี่ยนข้อมูลและแสดงความคิดเห็นทั้งหมดจำนวน 35 หน่วยงาน โดยแต่ละหน่วยงานได้ให้ข้อมูลและชี้แจงประเด็นที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาศึกษาผลกระทบและแนวทางแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลไทยเป็นอย่างมาก นอกจากนี้เรายังได้เดินทางไปศึกษาดูงานตรวจสภาพพื้นที่ ทั้งหมด 5 ครั้ง อาทิเช่น จังหวัดชลบุรี จังหวัดพังงา จังหวัดกระบี่ จังหวัด ภูเก็ต จังหวัดระนองนะคะ และก็กรุงเทพมหานคร เขตบางขุนเทียนนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อติดตามและรับฟังปัญหา ความคืบหน้าความเดือดร้อนของประชาชนด้วยรับผลกระทบจากสถานการณ์ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลไทย รวมทั้งประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งผู้แทนชุมชนที่รับผลกระทบจากปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลทำให้รับทราบถึงข้อมูล ข้อเท็จจริงตลอดจนปัญหาที่เกิดขึ้น สามารถนำมาศึกษาเพื่อเสนอแนวทาง แก้ไขได้อย่างครบถ้วนและเป็นรูปธรรม ผลการศึกษา ผลกระทบและแนวทางแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลไทย จากการประมวลผลการพิจารณาศึกษา ทั้งการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งการเดินทางไปศึกษาดูงานแล้ว สามารถสรุปผลการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการ โดยแบ่งเป็น 3 ประเด็นดังนี้ค่ะ ประเด็นที่ 1 สถานการณ์การกัดเซาะชายฝั่งทะเลไทยที่เกิดจากธรรมชาติและการกระทำของมนุษย์ การกัดเซาะชายฝั่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสมดุลตะกอนบริเวณปลายฝั่งจากอิทธิพลของคลื่น กระแสน้ำชายฝั่ง น้ำขึ้น น้ำลง พายุ รวมถึงการรบกวนการเคลื่อนที่ของตะกอนชายฝั่ง จากกิจกรรมของมนุษย์ ในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งของประเทศไทย มีแนวโน้มที่รุนแรงยิ่งขึ้น โดยมีปัจจัยหลักจากการสูญเสียตะกอน การสร้างเขื่อน การทำลายป่าชายเลน และระบบนิเวศชายฝั่ง ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2548 ชายฝั่งทะเลไทยเกิดการกัดเซาะประมาณ 830 กิโลเมตร ทั้งนี้เมื่อปี 2562 มีการดำเนินการแก้ไขปัญหาไปแล้ว 702 กิโลเมตร ในปัจจุบันมีการก่อสร้างโครงสร้างบริเวณชายฝั่งเช่น ถนนบนสันทราย รอดักทราย หรือคันดักทรายเป็นต้นค่ะ ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ไปชะลอหรือกีดขวางกระบวนการการเคลื่อนที่ของตะกอนชายฝั่งธรรมชาติ เกิดผลกระทบและทำให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งในพื้นที่ข้างเคียง สูญเสีย หาดทรายและชายฝั่งโดยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างถาวร ผลกระทบประเด็นที่2ค่ะผลกระทบของการกัดเซาะชายฝั่งทะเล ผลกระทบที่เกิดจากการกัดเซาะชายฝั่งมีหลายด้านประกอบด้วย 1. ผลกระทบด้านกายภาพได้แก่การเปลี่ยนแปลงเส้นชายฝั่งการสูญเสียที่ดิน 2. ผลกระทบด้านเศรษฐกิจต่อระบบสาธารณูปโภคการท่องเที่ยวและการใช้ประโยชน์การประกอบอาชีพบริเวณชายหาด 3. ผลกระทบ ด้านสังคมสูญเสียบ้านเรือนที่อยู่อาศัย สูญเสียวิถีชีวิตชุมชนรวมทั้งสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และ 4. ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมได้แก่ปัญหาระบบนิเวศถูกทำลายปัญหา สูญเสียการให้บริการของระบบนิเวศและปัญหาการเชื่อมโยงระหว่างระบบนิเวศทางทะเลและพื้นที่ชายฝั่งหายไป นะคะ ประเด็นที่ 3 การแก้ไขปัญหาการกัดเซาะ ชายฝั่งทะเลไทยของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยหน่วยงาน ที่ดำเนินการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งมีหลายหน่วยงานด้วยกันประกอบไปด้วย 1. หน่วยกำกับนโยบายเช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงคมนาคมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 2. หน่วยงานปฏิบัติเช่นกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกรมเจ้าท่ากรมโยธาธิการและผังเมืองและกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น 3. หน่วยงานสนับสนุนเช่นสำนักงบประมาณ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกรมที่ดิน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกรมธนารักษ์กองทัพเรือและ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการ มี2ประเด็นค่ะประเด็นเร่งด่วนขอสไลด์นำเสนอ สไลด์ที่1ค่ะ คณะกรรมาธิการพบว่าในปัจจุบันประชาชนที่เดือดร้อนและได้รับผลกระทบจากปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง ไม่ได้รับการป้องกันและแก้ไขปัญหาการกัดเซาะอย่างทันท่วงทีโดยปกติต้องใช้เวลาประมาณ 1-3 ปี ในกรณีที่จะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบตั้งงบประมาณมาดำเนินการได้ซึ่งในช่วงเวลานั้นสถานการณ์การกัดเซาะชายฝั่งก็อาจเปลี่ยนแปลงไปหรือลุกลามส่งผลกระทบที่รุนแรงขึ้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเสริมกลไกของภาครัฐจะเข้าไปบรรเทาและเยียวยาปัญหาในระยะสั้นโดยกำหนดให้การกัดเซาะชายฝั่งเป็นพิบัติภัยธรรมชาติ ที่จะให้จังหวัดและหน่วยงานในพื้นที่สามารถใช้เงินทดลองราชการมาบรรเทาปัญหาโดยใช้วิธีป้องกันปัญหาแบบชั่วคราว สามารถลดผลกระทบต่อประชาชนได้ทันท่วงที เพื่อรอการแก้ไขปัญหาอย่างถาวรทั้งนี้เมื่อประชาชนได้รับการบรรเทาเรียบร้อยแล้วหน่วยงานที่รับผิดชอบจะมีเวลาในการศึกษา หาแนวทางแก้ไขปัญหาได้อย่างเหมาะสม และอย่างยั่งยืนโดยศึกษาถึง สาเหตุของการกัดเซาะ หากเป็นการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลหรือเป็นการกัดเซาะแบบชั่วคราวก็สามารถใช้มาตรการสีขาวหรือสีเขียวในการแก้ไขปัญหา หากจำเป็นที่จะต้องแก้ไขปัญหาด้วยการใช้โครงสร้างทางวิศวกรรมหน่วยงานที่รับผิดชอบก็มีเวลาเพียงพอในการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเพื่อให้การก่อสร้าง ไม่ไปกระทบพื้นที่ข้างเคียงหรือสร้างผลกระทบต่อเนื่องค่ะ ข้อสังเกตประเด็นที่2นะคะขอสไลด์ด้วยค่ะ ประเด็นแนวทางการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลไทยอย่างยั่งยืน คณะกรรมาธิการเสนอว่าเพื่อให้การแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งเป็นไปอย่างยั่งยืนต้องมีการดำเนินการดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ปรับปรุงหน้าที่และอำนาจและหน่วยงานไม่ให้ซ้ำซ้อนและมีประสิทธิภาพตรงกับศักยภาพความเชี่ยวชาญของบุคลากรในหน่วยนั้น 2. พัฒนาแนวทางการดำเนินการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งให้เหมาะสมกับสภาพปัญหาโดยใช้มาตรการชั่วคราวระยะสั้น มาตรการระยะยาวและการบรรเทาความเสียหาย 3. ให้มีการบูรณาการจัดทำแผนงานโครงการและงบประมาณแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง 4. ปรับปรุงกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหา การกัดเซาะชายฝั่งเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน 5. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนภาคเอกชนและท้องถิ่นในการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง 6. พัฒนาความรู้ ระบบฐานข้อมูลกลางในการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งอย่างยั่งยืน และ 7. ภาครัฐควรชะลอโครงการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งที่ใช้โครงสร้างอย่างไม่สามารถผ่านการพิจารณาศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA พร้อมทั้งศึกษาหาแนวทางในการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง ริมชายฝั่งทะเลที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์และถูกทิ้งร้างรวมทั้งสิ่งก่อสร้างบนสันทรายชายหาด โดยรายละเอียด ปรากฏตามรายงานและผลการพิจารณาที่ได้มอบให้ทุกท่านไว้แล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ